เอา
ตากเขาพี่น้อง
เทบอก
ตากเขา
ที่ที่เทใส่ไหนก่อนอย่าเข้า มันที่เทใส่ไหนก่อน ใส่อันนี้มันคือบอกเก็บไอ้นั่นออก
เอาเก็บบอกแค่หนัง
เอาก็เก็บออกแล้วมันที่บอกขาดมันเหยียบ
เฮ้ย เป็นไงอันนี้ ดำหรือโกย
โกยลงโกย
โกยลงเอาเท้ามาไทยให้แน่สิเฮ็ดทำงาน
โอ้ย
จับไปซื้อ นี่จะจับมึงสิซื้อนี่นี่เห็นไหม
จะพอดีคักดีเนาะหาที่ควบร่วมมือน้ำกัด ยกไปที่ไหนล่ะ
ไผสิมองเห็น
ที่ละเจ้าเด็กเนี่ยเศร้าหน้าอยู่เนี่ย
ปากบดีพร้อม
เศร้าหน้าปากพอดีเนาะ
มามา ทำงานพี่น้อง เราเจ้ากระไทยมันยับจากมองเห็นมันเห็นมาทั้งทีนะ
พี่เจ้ายับมาทาง
เห็นคนไงเนาะ
บ่หันเห็นหมาบ่
ตากล้องมันคือปากก็ดีแท้ มาเด้อมาทำงานช่วยกันพี่น้อง มามามา ออกกำลังกายงานเศร้า
ยับรถ
ๆเอาได้หลายครับ
โซเฟอร์มาส่วนรถ
เอาใต้กันสันเอาใต้เวลานั้นมันจึงข้าวมันจึงบ่เข้าข้างใน
กบหน่อยเถอะ
เอาเถอะพอแล้ว
ตากล้องกัน ขนาดเลย
อันนี้นะ บอสถ้าพอผมที่ถ้ามันลงมาทำที่
อ้าวสูมันคือจะปีเถอะ ว่าเขามีโอ้ยกลัวแล้วกินกับบ่
แซ่บบ่พอจักแสนได้เดียว โอ้ยตากล้องอ้อม อ้อมรถดิพี่น้อง มามา โอ้ยเขาพี่น้องตากเขา
มันมองบ่เห็นเนี่ยเจ้าความติดไผนะ
บ่เป็นหยัง เป็นหยังเดี๋ยวจะเห็น อันนี้เป็นวิถีชาวนาพี่น้อง วิถีชาวนา อ่ะโก้ย
เพิ่น
ทายเองล่ะผู้อื่นทายบ่ บ่โอเคพี่น้อง
มันเสียได้ไดมัน
มา เฮ็ดซอยกันอันนี้เป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้า ใส่รถเกี่ยวก็ต้องตาก ตากข้าว ถ้าปกติถ้าเฮาเกี่ยวแบบใส่มือเกี่ยวเนี่ยเฮาเฮาบ่ต้องมาตากแบบนี้เด้พี่น้อง อันนี้มัน สมัยใหม่ใส่รถเกี่ยวเฮาก็ต้องจังซี่แล้วค่ะ เฮาก็ต้องแบบนี้แหละ เฮาก็ต้อง ตาก ถ้าแดดได้ดีก็สามคืนสามแดด เฮาก็เที่ยวกลับอยู่เบิดมือเบิดเว้นพุ่นเด้พี่น้อง โอ้ยบางแน่ดอกหญ้า
ดอกหญ้าก็หลาย
กดแทน
เนี่ยเขาวานอันนี้เขาหน้าวานเนาะ เขาหน้าวาน
ลูกนะครับ
ทำงาน ทำงานพี่น้อง
เอาไว้ใต้นั่นกัน
ทำงานวนไป เกี่ยวเขาช่วงนี้ก็ย่างน้ำเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย
เอาก็บอกให้ที่รถวะ เฮ็ดให้มันยาวๆไว้เวลากดเวลาดึงลงมันข้ามมันบ่ยากหรอก เอาลงไว้ลงไว้จากรถก่อนนะ
กันว่านั่นว่าสิค้นข้าวเหนียวมาตากมันจะพุงอยู่
แล้วหน่อยมันจะได้ เกียร์ไปเกียร์มาอยู่บ่เซาเนาะ
จ้ะ อย่าให้แล่นทางนี้แล้วก้อนมันหามันนั่นก็สิเอาไปใส่ข้าวเหนียว
ว่าจังใดก็บ่ฟังติดโชเฟอร์
สิจะถอยมาพี่สมบอก เป็นไง
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตากไว้นี่จักสองคืน เก็บของเรียบร้อย ไปกลับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ